คนที่ทำงานในห้องเก็บศพได้เนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ นายสมาน ชื่อจริงร้อยตำรวจตรีชนะพลหานพิสิทธิ์ เป็นตำรวจอยู่หน่วยปราบปรามยาเสพติด
ศพนี่ไม่ธรรมดาเลย
ผมคิดว่า หมอคงไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
ถึงผมจะเป็นคิดนะ ผมพอจะได้ยินเรื่องนี้มาบ้างนะ ไอ้เรื่องการสะกดวิญญาณเนี่ย
พี่รู้หรือเปล่า ว่าแถวเนี้ย มันเป็นป่าช้าเก่า ผีดุด้วย เขาโดนผีหลอกกันชะบางแล้ว
ใครล่ะแกไอ้ที่หมวยมันเห็นแล้วมันร้องไห้กลับไปครับผีหรือเปล่าอ่ะ
หรือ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 ว่ามันมัน เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันทิ้งกูบอกเลย ใครก็ไล่มาอุ้มกูไปทีเอ้ยใครก็ไล่มาอุ้มกูไปทีกูไปไม่ไหว